คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์ครับในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 ครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลวันนี้อัดแน่นกันเช่นเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยโคปาเดลเรย์ลาลิกาสเปน คัลโช่เซเรียอาอิตาลี หรือจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีบิ๊กแมตช์นะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนวันนี้นะครับมีฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยเราลงครับจะเจอกับเวียดนามซึ่งวันนี้ได้แข่งในเวลา 2 ทุ่มเดี๋ยวเราจะไปติดตามวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ทีมชาติไทยกับเวียดนามกันครับ ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับสำหรับแนวทางคู่อื่นหรืออัปเดตข่าวสารต่างๆครับ ก็สามารถกดเข้ามารับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์นะครับ หรือจะ @FT19 อีกหนึ่งช่องทางก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมข้อมูลกันได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับเจอกับทีมชาติเวียดนามซึ่งจะแข่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานที่ประเทศไทยบ้านเราในเวลา 2 ทุ่มนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเจอกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยนัดแรกนะครับเตะที่เวียดนามทีมชาติไทยของเรานะครับแพ้มา1-2 ซึ่งวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราต้องชนะเวียดนามเท่านั้นนะครับถ้าหวังจะคว้าแชมป์รายการนี้ถ้าวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับชนะแค่1ลูกจะต่อเวลา ถึง120นาทีแล้วยิงจุดโทษครับถ้าหาผู้ชนะไม่ได้ซึ่งมุมมองวันนี้ครับทีมชาติไทยเล่นในบ้าน เรทราคาเนี่ยครับทีมชาติไทยเป็นต่อครึ่งลูกอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปครั้งหนึ่งนะครับว่า ทีมชาติเวียดนามชุดนี้นะครับโฟกัสกับฟุตบอลรายการนี้เป็นพิเศษซึ่งฟุตบอลรายการนี้นะครับทีมชาติเวียดนามนะครับมีการเก็บตัวล่วงหน้าถึง1เดือนเลยแล้วไปเก็บตัวถึงประเทศเกาหลีได้มีเกมการอุ่นเครื่องกับสโมสรต่างๆในประเทศเกาหลีเนี่ยหลายทีมเลยทีเดียวซึ่งทำให้ทีมชุดนี้ของเวียดนามได้แข็งแกร่งมากๆส่วนทีมชาติไทยต้องบอกว่าขุมกำลังของเรานะครับไม่ได้ชุดใหญ่อย่างเต็มร้อยสักเท่าไหร่และการเก็บตัวนะครับการเรียกตัวนักเตะเข้ามาติดทีมชาติในรายการนี้ครับก็มีเวลาล่วงหน้าแค่ 2-3 วันเรื่องสภาพความพร้อมนะครับต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยดูดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องขุมกำลังนักเตะคุณภาพนักเตะแล้วประตูได้เปรียบที่วันนี้นะครับเล่นกับทีมชาติไทยเพียงเสมอทีมชาติเวียดนามนะครับก็สามารถคว้าแชมป์ทันทีเลยซึ่งผมมองว่าเวียดนามนะครับได้เปรียบทุกอย่างวันนี้ทีมชาติไทยเนี่ยได้เปรียบอย่างเดียวคือเล่นในบ้านแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้เหนือกว่าเวียดนามเท่าไหร่เวียดนามนะครับมีทีเด็ดจากกองหน้าที่โอนสัญชาติบราซิลนะครับผมบอกว่าวันนี้ดูดีทีเดียวมองว่าถึงแม้วันนี้ ทีมชาติไทยนะครับแฟนบอลเนี่ยจะมีตามเข้ามาเชียร์เต็มความจุของสนาม 47,000 คนครับแต่เรื่องของฟุตบอลคุณภาพนักเตะผมบอกว่าวันนี้ทีมชาติไทยยังไม่ดีพอที่จะสามารถเอาชนะเวียดนามได้มีโอกาสที่จะลงเอยด้วยการจบเสมอแล้วส่งผลให้เวียดนามเนี่ยคว้าแชมป์รายการนี้วันนี้1ตัวชัวร์หน้าช่องนะครับขอยกไปที่เวียดนามไม่แพ้ทีมชาติไทยอย่างแน่นอนให้สรุปจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์